ทีมฟุตบอลชายไทยเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่ม E หลังจากโชว์ฟอร์มเยี่ยมถล่มอินโดขาดลอย หก ประตูต่อศูนย์ ขณะที่เอเชียนเกมส์แข่งไปแล้ว สี่ วัน ไทยได้ สอง เหรียญทองแดง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค แปด มั่นใจ หนึ่งถึงสอง วันนี้จะจับผู้ก่อเหตุฆาตกรรม สอง นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เกาะเต่าได้ ผู้ว่าโคราชสั่งรื้อร้านอาหารริมลำตะคองบริเวณมอปลาย่างเพราะบุกรุกพื้นที่สาธารณะขณะที่ผู้ประกอบการไม่ยอมเตรียมเคลื่อนไหวอีกครั้ง สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ข่าวดึก ThaiPBS ค่ะ วันนี้จันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน พบดิฉันวันวิสาทินวัฒน์คุณสุธาสินีสุทธิบงกฎและคุณอินทัศน์เพชรประสมกุลค่ะ จะว่าช่วงค่ำที่ผ่านมาแฟนๆฟุตบอลชาวไทยคงจะเชียร์กันสนุกนะคะในนัดที่ไทยบุกไปถล่มอินโดนีเซียถึง หก ประตูต่อศูนย์ด้วยกันค่ะ
ก็เป็นสกอร์ที่คาดการไว้แล้วว่าไทยจะชนะ แต่ว่าที่พลิกก็คือ
ใช่ชนะเกินฮะ
ยิงเยอะขนาดนี้นะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะได้กลับมาติดตามไฮไลท์การแข่งขันที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าช่วงนี้ไปติดตามความคืบหน้าคดีสำคัญค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
คะ
แปด ระบุว่าตอนนี้รู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุฆาตกรรมสองนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เกาะเต่าแล้วค่ะ โดยอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีและมั่นใจว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้จะสามารถจับกุมผู้ก่อเหตุได้ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ย ทีมงานก็ทำได้เยอะแล้วนะครับขณะนี้มีฐานข้อมูลพอสมควร